สื่อสากลจัดงาน Countdown to MOTOR EXPO ครั้งที่ 41 มุ่งคืนชีพอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยช่วงปลายปี บริษัทสื่อสากลจำกัด นำโดยคุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง ผนึกกำลังค่ายผู้ผลิตรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ร่วมจัดงาน Countdown to MOTOR EXPO 2024 ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคต Innovative Spirit Futuristic Vehicle มีค่ายรถยนต์เข้าร่วมงานทั้งหมด 42 แบรนด์ จาก 9 ประเทศ รถจักรยานยนต์ 22 แบรนด์ จาก 7 ประเทศ พร้อมทั้งจัดแสดงรถต้นแบบ รวมถึงเปิดตัวรถรุ่นใหม่ภายในงาน ตลอดจนกิจกรรมพิเศษต่างๆ อีกมากมาย ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ระหว่าง 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคมนี้
คือถ้าเรามองตัวเลขไอ้ยอดขายเนี่ยมันต้องหนักใจเป็นประจำแน่นอน เพราะว่าครึ่งปีแรกที่ผ่านไปเนี่ย มันติดลบบ้านเรานี่ติดลบตั้งประมาณ 20-25% แล้วก็นี่ยังไม่ดีขึ้นนะครับ คราวนี้ตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองในแง่ของผู้จัดงานนะครับ ผู้จัดงานเนี่ยมองว่าจริงๆเนี่ยถ้ามองตลาด B บวกนะครับ คนที่มีรายได้ 30,000 ขึ้นนะครับ B บวกเนี่ยถามจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ายังมีตังค์อยู่นะ เพียงแต่ว่าเขาใช้ตังค์ยากขึ้นหน่อย แล้วก็ต้องมีเหตุและผล คราวนี้ตอนนี้เนี่ยในตลาดก็มีการแข่งกันลดราคา ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เขาชะลอการซื้อไงคราวนี้พอชะลอการซื้อเนี่ยเราก็มีความเชื่อนะครับมั่นใจเลยนะครับว่าคนที่มีรายได้ระดับ B บวกเนี่ยต้องมาในงานเรา และก็ต้องมาดูรถละ เพราะว่ารถที่ออกทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดโอ้โหตั้ง 40 กว่ายี่ห้อ มอเตอร์ไซค์อีก 20 กว่ายี่ห้อเนี่ยมันเยอะมากจนกระทั่งเขาต้องมาดู และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโปรโมชั่นที่มีเนี่ยเป็นโปรโมชั่นที่สุดท้ายของปีละ เพราะฉะนั้นมันแข่งกันจนไม่รู้จะแข่งกันยังไงละ ในงานนี้ก็คือเป็นเหมือนที่สุดท้ายที่เขาจะมาตัดสินใจซื้อ ซึ่งผมเชื่อว่าคนระดับนี้จะต้องมาซื้อแน่นอน แต่ระดับล่างลงไปเนี่ย B ลบเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ว่าก็ยังเชื่อว่ารัฐบาลก็คงจะมีมาตรการอะไรต่างๆที่ออกมา และก็มาช่วยและทำให้คนที่เป็นหนี้เสียเนี่ยก็อาจจะพอหายใจได้บ้าง แล้วก็อาจจะเข้ามาผ่อนรถกันต่อไปครับ
ครับเรามี 4 แคมเปญหลักนะครับในการกระตุ้นเพื่อให้เกิด การปีเข้าชมงานปีนี้นะครับ อันแรกเลยเนี่ยเราเรียกว่าแคมเปญซื้อรถชิงรถนะครับ จะเป็น รางวัลที่เป็นรางวัลใหญ่ของเราเลย เป็นรถKia EV Kia EV5 นะครับ ซึ่งราคามูลค่าเนี่ย1,200,000 บาท อันนี้สำหรับคนที่มาจองมาซื้อภายในงานลงทะเบียนกับเราก็จะมีสิทธิ์ชิงรางวัลนี้นะครับ รางวัลที่ 2 เราเรียกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิ๊กไบค์นะครับ เป็นTriumph ตัวที่เป็น Scrambler นะครับมูลค่าก็ 599,000 บาทนะครับส่วนตัวที่3นะครับเราเรียกว่าซื้อบัตรชิงรถนะครับซื้อบัตรเข้าชมงาน100 บาทเนี่ยก็มีสิทธิ์ชิงรถนะครับจะเป็น Mazda CX-3 นะครับมูลค่าก็ประมาณ 830,000 บาทนะครับและรางวัลสุดท้ายครับเป็นรางวัลที่เราเรียกว่าชมงานออนไลน์ ผ่าน Motor Expo Application เนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ชิงตัว Suzuki Swift นะครับมูลค่าก็ 567,000 บาทนะครับ3-4 แคมเปญนี้เนี่ยจะเป็นแคมเปญที่เราส่งเสริมให้กับผู้ชมงานที่มาเข้าชมงานปีนี้นะครับแล้วก็รวมถึงแคมเปญที่อันสุดท้ายเนี่ยเป็นแคมเปญที่เราเรียกว่าชมงานออนไลน์เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มาชมงานแต่ว่าชมงานผ่านระบบแอปพลิเคชันของเราจากที่ไหนก็ได้นะครับทั่วประเทศไทยเนี่ยก็สามารถชิง รถ แคมเปญนี้กับเราได้ครับ
ก็จะเป็นเรื่องอำนวยความสะดวกแล้วก็กิจกรรมนะคะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ชมงานแล้วก็กิจกรรม ซึ่งปีนี้เอาการอำนวยความสะดวกก่อนแล้วกันนะคะก็คือการซื้อบัตรเราสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้แล้วค่ะจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราสามารถซื้อบัตรผ่านออนไลน์ซึ่งซื้อผ่านได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะซึ่งก็จะมีเป็นโปรโมชั่นแบบ one day หรือว่าซื้อเป็น 3 day ก็ได้ลดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือจะเป็น Exclusive Visitor ซึ่งราคา 1,000 บาทถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องที่จอดรถนะคะหาที่จอดไม่ได้ก็คือจ่าย 1,000 บาทค่ะแต่ว่าเราได้บัตร Ultimate VIP 3 ใบเลยเราก็สามารถใช้ Lounge ได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าสมมติสนใจแบรนด์ไหนเนี่ยก็จะมีพนักงานค่ะพาเดินไปส่งที่บูธได้เลยนะคะคุ้มค่ามากเลย 1,000 บาท แล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆนะคะกิจกรรม Skill Driving Junior ก็ยังจะมีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็กิจกรรม ลมหายใจไร้มลทินที่จะมีวาดรูประบายสีให้กับน้องหนูเยาวชนต่างๆก็ยังมีนะคะแล้วก็เป็นลานกิจกรรมด้านนอกที่จะเป็น 4x4 เป็น track ด้านนอกก็มีให้ทดลองขับเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะเรื่องของเยาวชนเพราะว่าสมัยเนี่ยค่ะพอหลังๆตั้งแต่เรามีการกฎเกณฑ์เรื่องของชุดพริตตี้เนี่ย พวกที่ผู้ชมงานที่มาก็คือกล้าเอาครอบครัวมามากขึ้นกล้าเอาภรรยามากล้าเอาเด็กมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยกิจกรรมที่เกี่ยวกับเยาวชนเนี่ยให้ ผลตอบรับได้ดีมากๆ
ก็ต้องเชิญชวนนะครับในช่วงปลายปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่เหลืออยู่งานเดียวแล้วในประเทศไทยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าท่านที่มีความต้องการที่อยากได้รถนะครับมีปัญหาอะไรต่างๆมาคุยกันในงานเนี่ยก็ทำได้นะครับมากันเยอะๆนะครับแล้วก็ดูกันถ้าท่านมี เงินที่จะมาซื้อรถซื้อกันในงานเพราะมันมีโปรโมชั่นมันมีอะไรต่างๆนี่มากมายเยอะแยะเลยมากันเยอะๆครับเชิญเลยครับงานของเราเนี่ยจริงๆมีตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ 10 ธันวาในนั้นก็ 12 วันก็จะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดชดเชยเนี่ยรวมกันแล้ว 6 วันก็เป็น 6 วันหยุดกับ 6 วันทำงาน เชิญเลือกเลยครับมาวันไหนก็ได้ครับ
ยามาฮ่านะครับปีนี้นะครับครบรอบ 60 ปีของไทยยามาฮ่ามอเตอร์ที่อยู่เคียงข้างกับคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นบูธของเราเนี่ยจัดพิเศษแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบบูธที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ทุกโซน แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกับลูกค้ารถนะครับเราเตรียมมาถึง 21 รุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรถบิ๊กไบค์ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะตอบความต้องการของทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นสายสปอร์ตนะครับ R Series สาย Heritage XSR หรือว่าการใช้งานรถอัตโนมัติเรามีทั้ง Automatic Fashion Automatic Sport แล้วรวมถึงตัวรถวิบากของเรานะครับก็คือตัว WR เพราะฉะนั้นครบเครื่องแน่นอน และขณะเดียวกันนะครับไม่ใช่แค่มอไซค์อย่างเดียว ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้รับเกียรติที่จะนำรถต้นแบบ หรือว่าเป็นรถที่เป็นไฮไลท์นะครับที่เป็นแรงบันดาลใจใน100 ปีข้างหน้า เอามาโชว์ที่นี่เป็นที่แรก แต่วันนี้ขออนุญาตนะครับผมยังบอกไม่ได้เพราะวันที่ 21 เนี้ยจะเป็นวันที่เปิดตัวพร้อมกันดังนั้นหลังวันที่ 21 นะครับเจอเราได้ที่งานวันที่ 29 นะครับจะพบกับรถรุ่นนี้ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่เป็นแรงบันดาลใจทุกคนจะได้เห็นรถ แล้วก็ขณะเดียวกัน product ของเรามาครบทุกรุ่น แล้วก็โปรโมชั่นนะครับใช้คำว่าตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้แน่นอน เราสามารถที่จะมอบโปรโมชั่นที่เหมาะกับทางลูกค้า แล้วก็รถรุ่นนั้นๆนะครับแตกต่างกันไปขอเรียนเชิญที่บูธของ Yamaha นะครับที่เดิมนะครับ G07 นะครับเข้ามาก็จะเจอบูธ Yamaha ได้เลยครับขอบคุณครับ